เรื่องย่อละคร คนละขอบฟ้า ชินภัทรเป็นหนุ่มหล่อเจ้าของสวนยาง แต่ถูกตราหน้าว่าเป็นฆาตกรข่มขืน จนสิริกัญญาฆ่าตัวตายเพราะอาย อีกทั้งไม่มีหลักฐานว่าเขาเป็นคนทำ จึงทำให้ชาวบ้านรู้สึกว่าชินภัทรเมินเฉยกับเรื่องนี้มาก ชนิกาเป็นนักศึกษาไทยในอเมริกา ที่ไม่ได้ร่ำรวยนัก แต่เธอเป็นสาวสวยรวยเสน่ห์ที่ศันสนีย์ เพื่อนรูมเมทแอบอิจฉาและแอบรัก พันธนินแฟนหนุ่มของชนิกา เมื่อมีข่าวร้ายว่าพ่อป่วย ต้องเข้าห้อง ICU ชนิกาจึงต้องบินกลับไทยทันที และพบว่าบ้านกำลังถูกฟ้องล้มละลาย แม้จะขอความช่วยเหลือจากแฟนหนุ่ม แต่ พันธนินก็เอาเงินไปร่วมหุ้นกับเพื่อนแล้ว ชนิกาจึงโกรธมาก ศันสนีย์เห็นโอกาสดีของตน จึงถีบหัวส่ง และแนะนำให้ชนิกาไปทำงานที่สุราษฎร์ธานี ซึ่งได้เงินเดือนเยอะ หญิงสาวจึงจำใจต้องไปทำตามที่แนะนำ จนกระทั่งไปถึง ปานธงจึงอาสาพาชนิกาไปส่งที่บ้านของนายจ้าง ก็คือ ชินภัทร เขาเคยเตือนว่าชินภัทรเป็นผู้ชายอันตราย ชนิกาได้ยินมาว่าชินภัทรเป็นฆาตกรข่มขืน แต่เธอต้องการเงินจึงขอเบิกล่วงหน้า ทำให้ชินภัทรมองว่าชนิกาเป็นผู้หญิงหน้าเงิน ทำให้เขากลั่นแกล้งเธอสนุกสนุก ในขณะที่ พันธนิน ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรชนิกาได้ เลย เพราะเขาเองก็ไม่ได้ร่ำรวยเช่นกัน ในขณะที่ศันสนีย์ต้องการแย่งชิง พันธนินมาเป็นของตนเอง ปานธงเอง เริ่มเอนเอียงชอบชนิกา ปาริฉัตร ได้เล่าเรื่องของ ชินภัทรให้ชนิกาฟัง จนหญิงสาวยิ่งไม่ชอบชินภัทรมากเข้าไปใหญ่ แม้ว่าปานธงจะยื่นข้อเสนอเงินเดือนที่มากกว่าชินภัทรให้แก่ชนิกา แต่หญิงสาวก็ไม่สามารถไปได้ จำใจต้องทำงานกับชินภัทรต่อไปเนื่องจากเบิกเงินเดือนล่วงหน้าไว้ถึง3 เดือน เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนเมื่อพ่อของชนิกาป่วยหนัก ประกอบกับเจ้าหนี้มาทวงหนี้ ความกดดัน มีมากขึ้นเรื่อยๆ ชินภัทรจึงเสนอทางออกด้วยการให้เธอแต่งงานกับเขาและจดทะเบียนด้วยกัน หนี้ทุกอย่างที่มี ให้เขาจะชดใช้ให้เอง ชนิกาอับจนหนทางจึงจำใจต้องแต่งงานด้วย ทั้งคู่จึงแต่งงานกันท่ามกลางความสงสัยและแปลกใจของทุกคน เมื่อได้อยู่ใกล้ชิดมากขึ้นทุกวัน ชนิกาไม่เห็นว่าชินภัทรจะเป็นคนที่มีนิสัยดุร้าย แต่เพียงอย่างใด ความรักเริ่มก่อตัวขึ้นมาเล็กๆในหัวใจของทั้งคู่ แต่มิได้บอกกันและกัน แต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ยุ่งเหยิงขึ้นเมื่อความรักเก่าของชนิกากลับมา และบอกว่าพร้อมจะดูแลชนิกาแล้ว แต่ชินภัทรไม่ยอมหย่า แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องสิ้นสุดการใช้ชีวิตสามีภรรยาด้วยกัน ชินภัทรหอบหัวใจที่เจ็บช้ำกลับไป ชนิกาเองก็ปวดใจไม่แพ้กัน เมื่อทิฐิอยู่เหนือความรัก มีบททดสอบมากมายใช้รองใจ ชนิกาและชินภัทรอยู่เรื่อยมา จากที่อยู่ใกล้กัน ความหมางเมินทำให้ดูเหมือนอยู่ไกลกันคนละขอบฟ้า สุดท้ายแล้วบทสรุปความรักของทั้งคู่จะจบลงเช่นไร รวมถึงชินภัทรจะเป็นฆาตกรตัวจริงหรือไม่อย่างไร ต้องคอยติดตามในละครคนละขอบฟ้า